ฝรั่งได้แล้วหนึ่งจอก
เหลือเพื่อเวลาผู้ใดเห็ด
นี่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 ทุกคนนะนี่น่ารัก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 แต่เอ
เอาเก็บเก็บ <laughs> จะเอ๋ ตะกาฝรั่ง
เอียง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 
ยันพ่ออีกแล้ว เป็นบอลอดออกฝรั่ง
อู้หู
ซาโพด
ฝรั่งจะบอด
ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งตาบอด บอลอดออกซา
ตาบอด
ซากระดอกกระเดีย
น่ารักกระกระเรีย
ในเห็ดเจอเห็ดพึ่งเกาลัดตรงนี้ดอกนึงไปไหนเราไม่รู้
นี่นี่
เออเห็นเห็นละ งั้นพ่อเลยจ้ะ ฝรั่งของล่างหุ่น โอ้ย เห็ดเพิ่งเขาราคาเงาเงา จ้ะ โอ้ย อย่าตาลายเลยจ้ะเด้อ นี่อีก โอ้โห งามจ้ะ
อู้หูน่ารักขนาดนี้
เห็น
บาส คนไทยคนไทย
สามดอกเลย
มาจากไหนเนี่ยนี่เป็นโอ้โห โอ้
สวยมากไหม
น่ารัก สวยสวยสวย
น่าไม่เห็นอีกเหรอ
บาสอยู่ที่ไม้
ฝรั่งก็เห็น
อยู่ที่ไม้ไม่เห็น <laughs> อยู่ที่ไว้ อ่ะอ่ะมาออกแล้ว
นี่สองดอกจ้ะ
สองตกทุกคน บาท น่ารักขนาดนี้ นี่
เฮ็ดกำลังออกไหมจ้าดอกน้อยๆตุปูตุปูเต็มอยู่จ้ะ
แต่พุทธพุทธเล็ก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 
อือ
แต่เซฟเซฟเล็กเล็ก
หลังออกแสบๆเล็กๆ น่ะสองดอกจ้ะ
บาท
พุ่นข้างในอีกสามดอกนู่น
บาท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 
พุ่นข้างในพุ่นจะเห็นว่าจ้ะเห็นเพอเวอร์อยู่น่ะ
บาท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 โอ้น่ารัก
ฝรั่งค้านเก็บเห็ดตลอดเลยจ้ะ
เจ็บหลังเจ็บหลัง
เจ็บหลังก็สั่น นู่นเปียวข้างในนู่น นู่น
นู่น
จะบอกแล้วไม่เห็น
ไม่อ้าตา
โอ้
ตา
ยฝรั่ง
ตาตาที่ดีกูคนไทย
เห็ดเพอเว้ยฝรั่งแน่บ่เห็น
เห็นหนึ่งเม็ด
ใช่
อู้คนไทย
ตาดีเลยคุณนั่นแหละ
เอ้ยเอ้ย
จ้องแล้วจ้องอีกไหมจ้าจ้องไหนก็บ่เห็นพุ่น แล้วหมดเขาไปเอาในป่าพุ่น เอาขึ้นไม่ได้ก็ตัดมาเลยเพราะมันติดรากไม้
Ja, ติดหลับ
อ่าฮะ ออกยากขนาดนี้
เอ้ยอยากอะไร
เออเมื่อยจ้ะ ได้หลายแล้วจ้ะ ตะกร้าไอ้เขียวของแหวนจ้ะ ตะกร้าสีเทาเท้านี่ของแหวนตะกร้าสีแดงของฝรั่งตะกร้าไม้ฝรั่งจ้ะ พ่อเห็ดเลย
พลังใจนิดเดียว
หลังได้นิดเดียวแต่ก็โอเคเนาะ
เป็นพอดีพอดี
เต็มเต็มตะกร้าของแหวนเหรอจ้ะ มันหิวไหวจ้ะมันหนักแห้ง ไปยางต่อ <laughs> แหวนเกือบเหยียบจ้ะ โอ้โห เอา ขาหักข้างในซ้ำ มาจ้ะต่อจ้ะต่อ
น่ารักขนาดนี้
เฮ็ดไลจ้ะเฮ็ดไล
เฮ็ดไรเฮ็ดไรเฮ็ดไร
เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วจ้ะเฮ็ดไล
เฮ็ดไร มาน้อยน้อยน้อยเยอะขนาดนี้น้อยน้อย
เอ๊ะขนาดนี้น้อยน้อยหุ่นหุ่นเสียงสองอะ
ตะปิตะปุ เอ๊ะมาหน่อย
เสียงสองเสียงสอง
มาตียังคนไทย
นี่จ้ะ
พูน่ะพูน่ะ
หมาอีกแล้วจ้ะ
พูน่ะ
หมาอีกแล้วจ้ะ
เออที่ไม้โอ้โห อาใจเอเบตะ
เอฟ ซีบอก ดูดีๆย่านนนๆอย่าไปเหยียบแล้วนะนั่นน่ะนั่นน่ะย่านนนๆน่ะ เอฟ ซี บอก อย่านั่นแหละ
โอ้ไม่เห็นอันนี้
เพื่อนลังมาเห็นจ้ะ
โอ้
แหวนบอกว่า เอฟ ซี บอกย่านนนๆกับมีแล้วสนอก เอฟ ซีบอกให้เปิดเบิ้งแล้วสนอก
อ่ะ
คนอีกจ้ะ ป้าดให้ห้องดังก็จ้ะเด้อ
บัวบัวอีหยัง
เบิ้งแน่จ้ะ
ไอ้
เบิ้งแน่จ้ะอีหยังอันนี้
อีหยังอันนี้
ฮู้ฮู้ขึ้นจังได ขึ้นจังได
อ่ะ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 
โอ้โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวถูกดอกหัก
ทำ
ป้าดพุ่นแน่จ้ะพุ่นนะ
ทำ ทำพลังก่อน
โอ้พอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ที่ค่อยดึง ดึงไม่ได้ก็ เดี๋ยวอีกเดี๋ยวแหวนเฮ็ดดีกว่าจ้ะหยาดฝรั่งเฮ็ดหัก
นี่นี่ช้าช้า
ได้ไหมเอาได้สันว่าเอาเอาทำ
ช้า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 
ช้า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 คนว่าดีๆเอาดอกข้างนอกออกก่อนสิ นี่เอาของข้างนอกข้างนอกข้างนอกนี่ข้างนอกออกก่อนเอาแฝดออกที่หลัง
เป็นเดียวกัน
ไหน อันนี้เป็นเป็นอยู่คนเดียว อืมเออนะเห็นไหม เห็นไหมไม่เชื่อเมีย อันนี้คนเดียวอันนี้เป็นแฝด
อันนี้เป็นแฝดเนี่ย
เออเป็นแฝดอันนี้เป็นแฝด
บาท โอ้
โอ้โหสวยมากจ้ะ
สวยนัมเบอร์หนึ่ง
ฝรั่งบอกอยากถ่ายรูปไปแล้วสิท่า ยิ้มไม่งามไม่ถ่ายให้นะรูปน่ะ
ยูฮู
ยิ้มยิ้มงามๆก่อน
<laughs> มาได้มาได้
ไม่ได้ไม่ได้
ยิ้มมาได้
เอาถ่ายรูปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อนถ่ายไม่ได้ <laughs> ทำไมหนึ่งสองสาม เออสวยสวยหมูข้างหลังอีกหนึ่งดอก
อีกหนึ่งดอก
อ่าดอกน้อยๆน่ะ
โอ้น้อย
เห็นไหม
ได้แล้ว
โอเคเห็นแล้วไปเก็บ
What?
ข้างหลังฝรั่งจะอีกดอกหนึ่ง หยาดฝรั่งถอยไปเหยียบนะ โอ้โห งามจ้ะงาม
สวยก็สวย
นี่จ้ะ ว้าดมองเดียวจ้ะ สุดยอดเลยเนาะ เป็นยังไง
จังได
พ่อมองเดียว
เออดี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  คนไทยดีดีคนไทย
เต็มตะกร้าละกับของแหวนน่ะที่แหวนพ่อน่ะ มือนี้มือนี้เฮาอันแข่งกันได้จ้ะ
เออ ของฝรั่งยังไม่มีอะไร
ผู้ใดเต็มกระตาก้อนหมู เต็มกระตาหมายถึงว่าผู้ใดพ่อเฮ็ดหลายก็มูสินะจ้ะ ตัดทิมเลยจ้ะ ผู้ใดพ่อเฮ็ดหลายก็มูแล้วผู้ใดเต็มตะกร้าก้อนหมูสินะจ้ะ พลังกันยางคนบ่พ่อจักเสือแต่แหวนพ่อ
นี่อีกสองอัน
เขาจ้ะ พ่ออีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วจ้ะเฝ้าเฝ้า
ฮ่าฮ่าอยู่ใส่อยู่ใส่
หมานจ้ะหมานซุมือเลยจ้ะ
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
พูดแล้วเพื่อนอยู่ใส่อยู่ใส่ตลอด โอ้โห
อันนี้ยัง
ป๊าดพอสังกระจาย
อันนี้เป็นอ้วน
อันนี้เป็นอ้วน
ขี้เกียจเดิน
ขี้เกียจเดินเมียคุณไม่ขี้เกียจโดอ้วนก็
วัด
ว้าว
ว้าว
นู่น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 
โอ้โห ดูตาดีดี
นี่นี่ เอฟ ซี บอก
อันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว
เอฟ ซี บอกย่านุ่นนุ่นย่านุ่นนุ่น
อ้า เอาไว้
เอา ค่อยๆกัดขึ้นมาเออเบาเบา นี่ย่านุ่นนุ่นย่านุ่นนุ่นนั่นแหละ
อย่างนั้นแหละกระปุกลึก
นี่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  กำลังคัน ตะลิโตนดูสู
ปฏิโต
ตะลิโตนเจ้าวันละเจ้าคัน นี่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 สามดอกสามสี่ดอก
อุ้ย
อุ้ยมาสั่นวะ
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทันเมียเห็น
เก็บไม่ทันบาท เล็กๆเอาไหม เอามาพอ
เอาอันเอาอันนั้นน้อยๆอันหนึ่ง
ไปไปนี่ให้เขาขึ้น
เอาให้เขาขึ้นไม่เอาโอเค
ไม่เอา
เอาสองดอกพอ
สั่งดอกพอ
อืม
โอ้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 อันนี้ไปไหนคะ
ติดรากไม้ค่อยๆเดี๋ยวหัวขขาด โอ้ยสวยมาก
สวย พูน่ะพูน่ะ พูน่ะ เอ้ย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 อ่า นกอันกับปุกลึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บาดคนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไล่ขนาดนี้
ไหว เยอะสิที่เดียวเนี่ย
บาดจริง
ไม่เยอะเลยโอ้ยนี่นิ่ม อันนี้นิ่มไหมจ้าพวกเนี้ย
ๆนิ่มๆดัง ปิดรู
ให้เขานอนแถวนี้จะมันนิ่ม อันฝนตกไหมจ้า ฝนตกใส่ไหมจ้า เห็ดก็เริ่มเน่าไหมจ้า ต้องใส่เห็ดสีไว้แล้ว
ฝนตกทุกคน แต่ฝรั่งกับคนไทยมาที่ป่า
ฝนตกแต่จะเข้ากับมาคือเก่า
มาลุยลุยเดินเดินเดินได้ได้
โอ้มีเห็ดกินหนาหนาวไหมจ้ะ มีเห็ดกินหนาหิมะแล้ว เนาะ
เนี่ยถูกต้องนะครับ มีเห็ดกินหิมะแล้ว
เนาะเยอะขนาดนี้
อู้สุดยอด ปาดพูน่ะพูน่ะคนไทย
<laughs> พุ่นน่ะพุ่นน่ะคืออะไร คืออะไรพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เยอะขนาดนี้
<laughs> เอาพุ่นน่ะพุ่นน่ะคือเยอะขนาดนี้
Ja.
โอ้ยนอฝรั่ง
คนฝรั่งพูน่ะพูน่ะเป็นเยอะขนาดนี้
แล้วปาดปาดล่ะ
Genau, ปาด
ปาดคืออะไร
ปาด
คืออะไร
ด้วยเยอะขนาดนี้
ปาดคือสวย เยอะใหญ่ เออก็ถูกแล้วล่ะ โอ้ยดอกหน่อย
เฮ้ยทุกคนคนไทยตัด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 ดูยังไม่เสร็จ
ทำไมยังไม่เสร็จ
เยอะขนาดนี้
เยอะขนาดนี้ก็เลยยังไม่เสร็จ
Big Family. ปาดปาด
ฝรั่งปาดดังดัง
อู้
คุณอาจจะบ้างนะ
พูน่ะนี่นี่พูน่ะกู
โอ้
ได้ <laughs> น้อยน้อย
ย ปาดขอถ่ายรูปก่อนนะ โอ้ เก็บเลยถ่ายรูปแล้ว
เก็บเลย พูน่ะ ปาดสวยขนาดนี้น่ารัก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 ปาด ปาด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 
โอ้ยอย่าพลาดดูหลาย โอ้ยสวยจ้ะบ้างเนี่ย
พูน่ะพูน่ะพูน่ะ
เหมือนแล้วเพื่อน ฮะ
ฮัลโหล
ยาเอาป่ะเฮีย
ปาด พูน่ะพูน่ะพูน่ะ
คุณอีกดอกหนึ่ง
พูน่ะพูน่ะพูน่ะ
เอาไปเอาเพื่อนเอิญหาเฮาจ้ะพี่นางบ่เห็นเฮา
ปาดพูน่ะพูน่ะ
สามดอก เอาปานหาเฮาบ่พอ
Ja.
นี่จ้ะ ว้าได้หลายมากเลยจ้ะ
Baba, so einen dreckigen hast du da.
สุดยอดเลยจ้ะ ได้กัน แต่คนได้หลายจ้ะ จ้ะโอ้ยสวยมากงามมากจ้ะ โอ
Aber wenn du einen hast, muss noch einer sein.
้ เยอะ
Das ist immer so.
อืม นี่จ้ะแฟนพ่อยละจ้ะ ฝรั่งไปกับพ่อใหญ่ข้างบ้านนะจ้ะ แม่ก็เลย โอ้ เดี๋ยวแล้วจ้ะขามันนิ่ม ขาข้างล่างนิ่มบ่แข็งอะจ้ะ มาจ้ะมันนิ่ม จะดอกงามอ่ะจ้ะ ค่อยละจ้ะ มันสบายสิมีแต่ดอกน้อยๆอย่างเสียจ้ะ เห็ดกำลังออกหลายไปจ้ะดอกตุ๊ปุตุ๊ปุ้งเสียจ้ะ โอ้ โอ้แม่ก็จีกินละจ้ะดอกนี่บ้าหรอกจ้ะไว้แม่ก็จีกินซะ นี่จะขา ดอกจะหายไปซะ ต้องใส่บูป้ากิน เสียดายมากจ้ะ เนี่ยเห็นพ่ออีกแล้ว โอ้ยเมื่อยจ้ะ จักฝรั่งก็ใส่จ้ะ หากันบ่พ่อจ้ะ อยู่คนละฟัง โอ้ย มันก็ดึงขึ้นยากใช่ละ หูแบบเอามีมาตัดก่อนจ้ะ สวยด้วย พ่อเขาซ่าละจ้ะพ่อฝรั่งละจ้ะ
Wuhu.
เจอฝรั่งแล้ว เอาตะกร้าแหวนมันจะเต็มมันหนักอะเจ๊ตะกร้าสี สีชมพูให้ฝรั่งแทน พุ่นดอกหนึ่ง
ที่ไหนที่ไหนพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
นี่เดินมา
พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้ไม่เป็น
เป็นไป
เป็นใบ <laughs>
อ้า
จ้ะ อีกดอกหนึ่งงามๆ
โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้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 ยัง
ทำไม่ดีทำไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหัก
ไม่ใช่มารุกกัดคออะไรเฮีย
ใช้มีดสิ ลากไม้ใช้มีดสิ ถ้าดึงไม่ขึ้นอ่ะ
ยัง ยังยัง
ดึงไม่ค่อยขึ้นหน่อยจ้ะมันแน่นหักใหม่พร้อม
ไม่ใช่เป็นนิ่ม
นิ่มด้วยเนาะ ตัดออกเลย ตรงนิ่มๆอ่ะ
เป็นนิ่มนิ่มนิ่ม เป็นคาร์บอนเดียวสวยสักโอ้นี่เป็นแข็ง
โอเควาดบนนะจ้ะให้แม่สิเก็บดอกนี่
Warte kurz, ich geb dir, wir, wir teilen die.
แม่สิเก็บดอกนี่คุณน่ะ อู้ดีพร้อมจ้ะ
Gut, gut, hey. Da drüben, guck mal.
นี่นี่อีก
Was? Hier.
อู้สวยมากจ้ะ
Ui, สวย Was? สวยขนาดนี้
สุดยอด สวยจ้ะสวยป้าจ้ะคุณน่ะ เดี๋ยวฝรั่งเก็บก่อนจ้ะ คุณน่ะ
พุ่นอ่ะ
โอ้ยสวยจ้ะสวย
พุ่นอ่ะ
โอ้ยสวยมากจ้ะ
พุ่นอ่ะ
คุณน่ะจ้ะ
ไอ้คอยนี่สิเกไอ้เขา
เนี่ยอ่ะฮะอีกสองดอกไว้นี่ให้เอาปลาเก็บเอาเอาปลาที่มาเก็บเองแล้วหมัก
บาด สวยขนาดนี้
ขอสาพ่อ
วายวายวาย
ไว้ไว้มาสันวะ ไว้ไว้
วาย
อุ้ย ฮะตัดขาด้วย เห็ดหลายจนแบบอุ้ย สุดยอดเลยจ้ะเห็ดหลายอ่ะ พาพ่อใหญ่ข้างบ้านมาน้ำจ้ะเพื่อนก็เต็มตะกร้าขึ้นกันเลยจ้ะ โอ้โหสวยสวย ฝรั่งบอกว่าอะไรเวลาฝรั่งเจอเห็ดเยอะๆ
ตะปิตะปู
ไม่จะปีตะปู ไม่ใช่ฝรั่งยิ้มเหรอ
ปาด
นิกพาดแข็งแรงขนาดนี้ เอ
ปาด
อ มันจะ เป็นแม่ใหญ่ นี่พ่อใหญ่จ้ะ นะเต็มกระตาจ้ะ งานหัวงามๆจ้ะพวกเนี้ย สวยๆจ้ะโอป่ะ เชื่อนนอกโอป่ะนอก มาจากงามงาม
Ganze Straße.
อู้ยเชิญนะเชิญนะ
Schön.
โอ้โหสบายสึกโอป่ะสบายสบายเฟียฟืม
Ja, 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 ja.
โอ้
Ja, ja, da weiter geht's ja auch. Kommt her.
โอป่ะได้ได้ได้ไงน่ะ
Ja.
หลายจ้ะบอกพ่อใหญ่ว่าข้างหน้าอีก
Oh je. Riesenknollen.
หูย
Puna, puna, puna. Puna.
Riesenknollen.
Hier, bei mir.
คุณอาจ้ะ ตื่นเต้น
Hier durch.
คุณพลังเก็บ
Ui, puna, puna, puna. ตะปิตะปู
ไม่มีเวลาจะไปจะปูแล้วเก็บเห็ด เห็ดหลาย ม้วนจะเห็ดหลายจ้ะ คุณน่ะ นี่จะมองเดียวจะแหวนได้ คุณน่ะจ้ะ
Uh.
ขาใหญ่จ้ะพวกเนี้ยวู้ สวยสวย
Ja, und in Thailand gibt es auch Steinpilze?
ไหนไทยแลนด์คายหน่อยสไตล์พี่
Nee.
เนี่ย
Wenn ich Wald oder was?
Uh, was, hey, was ist hier los heute Gegend hier?
พลังตื่นเต้นหลายคัก